นี่ก็เป็นอีกปัญหาเชิงโครงสร้างเชิงระบบที่มันหมักหมม มาจากปัญหากฎหมาย ที่การเมืองแบบเดิมๆไม่ให้ความสำคัญ เราถึงเสนอว่าเราต้องปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินและป่าไม้ยกเครื่องมันทั้งหมด เพื่อคืนสิทธิในที่ดินให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่ดินส่วนใหญ่ของประเทศนี้ต้องเป็นของประชาชน มันคือความต้องการเรียบง่ายไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยแต่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน เลือกสสกี่คนเลือกพรรคการเมืองกี่พรรคมีนายกมากี่คนมันก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ แต่นี่คือความตั้งใจ ของก้าวไกล ที่เราอยากจะทำงานอยากจะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม มันคือความต้องการเรียบง่ายในชีวิตประจำวันแค่นั้นแหละครับ แต่สุดท้าย เขาก็ไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล เขาบอกว่าเราจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรวดเร็วน่ากลัวเกินไป ถูกไหม น่ากลัวไหมก้าวไกลเนี่ย เขาไม่ยอมให้เราเป็นรัฐบาลเขาบอกว่าก้าวไกลไม่มีคนรักจริงไม่จริง รักไหมก้าวไกลเนี่ย รักนานๆนะครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าอะไรนะรักน้อยๆแต่รักนานๆใช่ไหมครับ เอาละ ไม่เป็นไร นะครับคราวนี้ เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่เป็นไร แต่ หลังจากนี้เราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ฝ่ายค้านเชิงรุกหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าผู้แทนราษฎรของพวกเราทุกคน จะไม่ใช่ไปทำงานอภิปรายไม่ไว้วางใจตรวจสอบรัฐบาลอยู่ในสภาเท่านั้น อันนี้ต้องทำถูกไหมพี่น้อง ต้องไปติดตามตรวจสอบว่านโยบายที่ประกาศไว้ว่าจะทำให้กับพี่น้องประชาชนฝ่ายบริหารทำได้ดีหรือไม่ทำจริงหรือเปล่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์ให้กันหรือเปล่าอันนี้ต้องทำ แต่มันไม่พอพี่น้อง ผู้แทนราษฎรของก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก ต้องใช้ทุกกลไกที่เรามีใช้อำนาจหน้าที่ที่เรามีทุกอย่างเพื่อขับเคลื่อนไปกับพี่น้องประชาชนนอกสภาด้วยมีปัญหาอะไรต้องช่วยกันจับมือกันแก้ไขหาทางออกขับเคลื่อนผลักดัน ถ้าเรื่องนี้ติด ระบบราชการเราก็ต้องไปคุยกับราชการ ผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้ประสานงานที่ดี ติดปัญหากฎระเบียบกฎหมาย ก็ผลักดันกันแก้กฎหมายแก้ระเบียบ ไม่ใช่อยู่เฉยๆวันๆด่ารัฐบาลอย่างนั้นไม่ใช่เรียกฝ่ายค้านเชิงรุก เราอยากเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก ในความหมายที่ว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเราอยากเห็นนโยบายอะไรเราจะจับมือประชาชนช่วยกันทำช่วยกันปั้นช่วยกันสร้างและเตรียมพร้อม ให้เราพร้อมเป็นฝ่ายบริหาร เตรียมพร้อมฝ่ายบริหารที่เมื่อไหร่การเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วพี่น้องยังให้ความไว้วางใจกับก้าวไกล เรามีผู้บริหารที่พร้อมมือถึงไว้วางใจได้มีนโยบายที่จับต้องได้ สร้างกันมากับพี่น้องประชาชนร่วมกัน แล้วเข้าไปบริหารประเทศสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ทันทีนี่คือการเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกของเรานี่คือภารกิจของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ นะครับ รออีกสักครู่นะครับอย่าเพิ่งร้อน เดี๋ยวคุณพิธากำลังมาแล้ว นะครับ พี่น้องครับ หลายคนอาจจะเสียใจ กับการเมือง หลายคนอาจจะผิดหวัง คับข้องใจว่า ทำไมการเมืองเขาไม่เห็นหัวเราเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ในร้ายมีดี ในร้ายมีดีหมายความว่า เหตุการณ์การจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้น มันกำลังทำให้การเมืองของบ้านเราการเมืองของไทยเดินไปสู่บทใหม่ นะถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ก็ต้องบอกว่า กำลังเข้าซีซั่นใหม่แล้ว